มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดตักบาตรพระภิกษุกว่า 1,125 รูปขึ้นเป็นครั้งแรก ฉลองครบรอบ 25 ปี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ศูนย์พัฒนายุวสตรีแกนนำชาวพุทธจัดโครงการบ้านแสงสว่าง ศูนย์พัฒนายุวสตรีแกนนำชาวพุทธ สถาบันธรรมชัยจัดประกวดสุนทรพจน์ระดับโลก รอบชิงชนะเลิศสามเณรเตรียมอุปสมบทสถาบันธรรมชัยรุ่นที่ 12 ความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศ วัดพระธรรมกายเซียเติลประเทศสหรัฐอเมริกาจัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ด้านวัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาจัดพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และกิจกรรมเนื่องในวันแม่ ติดตามได้ในข่าว DMC News
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ DMC News วันนี้วันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 ค่ะ ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์นำข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงของพระพุทธศาสนา มาให้คุณผู้ชมทั่วโลกได้ติดตามรับชมค่ะ เริ่มต้นกันที่ข่าวสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้เปิดเผยสถิติทุกจังหวัด เร่งผลักดันโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ขณะนี้มีประชาชนกว่า 500,000 คนเข้าร่วมโครงการแล้วค่ะ นายนพรัตน์ เบญจวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้รวบรวมสถิติหมู่บ้านรักษาศีล 5 ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2557 พบว่าขณะนี้ทุกจังหวัดทั่วประเทศได้เข้าร่วมโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 แล้ว โดยแบ่งเป็นวัดที่เป็นศูนย์กลางโครงการจำนวน 7,542 วัดกำลังขยายผลให้ครบ 38,984 วัด มีหมู่บ้านเข้าร่วมโครงการแล้วจำนวน 5,429 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ 29.07 และกำลังขยายผลให้ครบทุกหมู่บ้านจำนวน 74,693 หมู่บ้าน มีประชาชนเข้าร่วมโครงการแล้วจำนวน 542,800 คน คิดเป็นร้อยละ 3.52 และกำลังขยายผลดำเนินการให้ได้ 61 ล้านคน ซึ่งทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้รายงานผลการดำเนินงานให้ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปและหัวหน้าฝ่ายกิจการพิเศษคสช.ได้รับทราบแล้ว และพบว่าประชาชนส่วนใหญ่พึงพอใจต่อโครงการเสริมสร้างความเข้าใจความปรองดองสมานฉันท์และการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้ปฏิบัติต่อตนเองและสังคมในระดับดีมากอีกด้วยค่ะ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ 1,125 รูป เป็นครั้งแรกของมหาวิทยาลัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อฉลองครบรอบ 25 ปีของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ เมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี บริเวณด้านหน้าอาคารอเนกประสงค์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ได้จัดกิจกรรมตักบาตรพระกว่า 1,125 รูป เนื่องในโอกาสครบรอบ 25 ปี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยมีพระราชธรรมโกศล พร้อมด้วยพระราชธีราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานสงฆ์ นายสุรพันธ์ ดิษสมาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.นงนิต ธีระวัฒนสุข อธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นผู้แทนกล่าวรายงาน นอกจากนี้นายแพทย์พรชัย พิญญพงศ์ ประธานองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ได้มอบโล่รางวัลผู้นำยุวพุทธโลกครั้งที่ 1 ให้กับนายอภิสิทธิ์ อุทคากอง ประธานชมรมพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช และพิธีกล่าวคำถวายยานพาหนะ และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตค่ะ สำหรับการจัดกิจกรรมตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ 1,125 รูปในครั้งนี้ จัดโดยสโมสรนักศึกษา สภานักศึกษา สโมสรนักศึกษาทุกคณะ ชมรมพุทธศาสตร์ และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษา คณาจารย์ รวมทั้งบุคลากรภายในมหาวิทยาลัย ได้ร่วมกันทำบุญ เพื่อความเป็นสิริมงคล และที่สำคัญถือเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ สร้างความรักความสามัคคี ให้เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแห่งนี้ และเป็นที่น่ายินดีว่าการจัดตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ในครั้งนี้ ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ก่อตั้งมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของมหาวิทยาลัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกด้วย ด้านพระราชธรรมโกศลเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวสัมโมทนียกถา ว่าวันนี้เป็นวาระสำคัญของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยการนำของท่านอธิการบดี ท่านมาเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง หลักการทำบุญวันนี้คือการรวมพลังกันของนักศึกษา ประเทศชาติบ้านเมืองต้องการความสมานสามัคคี โดยเฉพาะทางมหาเถรสมาคม โดยการนำของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ได้มีดำริให้โครงการรักษาศีลห้าขึ้นทั่วประเทศ จึงฝากให้นักศึกษาเข้าไปปฏิบัติ และเห็นความสำคัญของศีลห้า ซึ่งไม่มีสิ่งใดที่มีคุณค่าเท่ากับบุญ วันนี้เป็นวันแห่งการเติมบุญโดยแท้จริง ให้กับคณะครูบาอาจารย์ นิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแห่งนี้ค่ะ
ถือว่า เป็นการทำบุญ ต้อนรับนักศึกษานักเรียนนักศึกษาใหม่หรือว่าต้อนรับชีวิตใหม่ ซึ่งไม่เหมือนแต่ครั้งแต่ก่อน เราต้อนรับกันเป็นแบบทางโลก บัดนี้เรามาต้อนรับกันแบบทางธรรมโดยอาศัยตามธรรมตามหลักพระพุทธศาสนานั้นเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราที่เจริญก้าวหน้าเพราะมองเห็น ความสำคัญ โดยเฉพาะแล้วก็คือการเข้าถึงพระรัตนตรัย เราเป็นชาวพุทธ พ่อแม่บรรพบุรุษของเรานั้นเป็นชาวพุทธมาตั้งแต่กำเนิด ฉะนั้นสิ่งใดที่ทำให้เป็นคุณและเป็นประโยชน์ นั่นก็คือชีวิตอยู่ตามปกติสุข ชีวิตจะอยู่ตามปกติสุขด้วยความ ราบรื่นด้วยความสามัคคีปองดองกันนั้นก็ด้วยอาศัยหลักธรรม นั่นก็คือรัฐธรรมนูญของชีวิต รัฐธรรมนูญของชีวิตนั่นก็คือศีลห้า ศีลห้านี้เป็นหลักประกันสังคมให้อยู่ร่วมกัน ครอบครัวใด สังคมใดตั้งแต่สังคมหมู่บ้านตำบลอำเภอและจังหวัดจนถึงประเทศ เมื่อมีศีลห้าแล้วย่อมจะนำความ สุข และความเจริญและความสบายใจมาให้แก่ในสังคมนั้น
ครับวันนี้ผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่เห็นนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับได้จัดตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ 1,125 รูป ซึ่งเป็นปีครบรอบเข้าสู่ปีที่ 25 ของมหาวิทยาลัยนะครับ นักศึกษาชมรมพุทธร่วมกับชมรมสร้างสรรค์คนดีศรีอุบลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นโดยผู้หลักผู้ใหญ่ในหลายๆส่วนนะครับให้ความสำคัญและก็ในส่วนของฝ่ายพระภิกษุนะครับ ทางเจ้าคณะจังหวัดทั้งสองฝ่ายก็ให้ความสำคัญกับงานนี้ท่านมาร่วมงานนี้ รู้สึกประทับใจกับการจัดงานในครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกของ การจัด ตักบาตรพระ 1,125 รูปเป็นการจัดครั้งที่ใหญ่ที่สุดในมหาวิทยาลัยในภาคอีสานนะครับ
เป็นครั้งแรกครับของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับผมที่ตักบาตรพระ 1,000 กว่ารูป ซึ่งเป็นงานบุญที่ใหญ่มากครับผมแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทางมหาวิทยาลัยครับผมแล้วก็บริเวณโดยรอบครับ ก็คือเราได้รับความร่วมมือจากทั้งอุบลเลยครับผมมีผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ทางชมรมพุทธนะครับผม แล้วก็วัดใหญ่ DMC นะครับผมให้ความร่วมมืออย่างสูงยิ่งเลยครับผมกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมครับคุณธรรมและความดีมากมายเลยครับผม ผมนะครับก็เป็นนักศึกษาชั้นปีที่2นะครับผมซึ่งได้มาจัดกิจกรรมนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มมากเลยครับผมว่าการที่เราได้จัดเองทำเองแล้วก็เราได้ทำบุญเองนั้นเป็นสิ่งที่ผมดีใจมากเลยครับเพราะว่าความเหนื่อยของผมแลกมาด้วยความปลื้มครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้จัดขึ้นมาในวันนี้นะครับผมตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นก็ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ
ทางด้านของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้จัดตักบาตรเฟรชชี่แด่คณะพระภิกษุสงฆ์ 1,055 รูปเป็นการต้อนรับน้องใหม่ประจำปีการศึกษา 2557 ค่ะ เช้าวันนี้ณหอประชุมคอนเวนชั่นฮอลล์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้จัดพิธีตักบาตรเฟรชชี่แด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 1,055 รูปเพื่อต้อนรับน้องใหม่ประจำปีการศึกษา 2557 และเนื่องในโอกาสครบรอบ 55 ปีของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังโดยได้รับความเมตตาจากพระราชเมธีรองเจ้าคณะภาค 8 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานสงฆ์ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.โมไนไกรฤกษ์อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเป็นประธานในพิธีและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จินดาเจริญพรพานิชรองอธิการบดีกล่าวรายงานนอกจากนี้ภายในงานยังประกอบพิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรมและกล่าวคำอธิษฐานจิตค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ก็เพื่อต้อนรับน้องใหม่ด้วยการถวายมหาสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญและเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานอกจากนี้ยังฉลองครบรอบ 55 ปีของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งในปีนี้มีการเปิดตัวหุ่นไข่กลยักษ์เป็นตัวแทนของการเกิดใหม่ของเฟรชชี่และเป็นการเริ่มต้นการระลึกถึงคุณของผู้ก่อตั้งสถาบันผู้มีพระคุณต่อสถาบันซึ่งจะเป็นการสร้างประสบการณ์การเรียนรู้การคิดนอกกรอบแก่น้องใหม่ที่จะเติบโตทางปัญญาด้านนักศึกษาที่มาร่วมงานในครั้งนี้ต่างก็รู้สึกประทับใจและปลื้มปิติกับกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะเพราะว่าข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการตักบาตรจะนำไปช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ทั้ง 323 วัดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้และผู้ประสบภัยจากทั่วประเทศค่ะ
ครับวัตถุประสงค์ของการตักบาตรในวันนี้นะฮะก็เพื่อให้ คณาจารย์นักศึกษาโดยเฉพาะยิ่งนักศึกษาใหม่นะฮะได้มีโอกาสได้ทำบุญร่วมกันนะครับแล้วก็ได้ ฝึกผู้เป็นผู้ให้นะฮะเพื่อที่จะให้ รู้สึกว่าเป็นส่วนสำคัญในการที่จะสร้างสรรค์สังคมนะฮะ ภารกิจของสถาบันคือต้องทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมนะฮะเพราะฉะนั้นการที่ ได้ทำบุญได้ มีส่วน ทำนุบำรุงศาสนาพุทธศาสนานี่ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้สถาบันของเราเนี่ยได้ ดำเนินงานไปตามวัตถุประสงค์ที่ควรจะทำอันหนึ่งนะครับ
ศูนย์พัฒนายุวสตรีแกนนำชาวพุทธร่วมกับธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดโครงการบ้านแสงสว่างค่ะ อาจารย์และนักศึกษาศูนย์พัฒนายุวสตรีแกนนำชาวพุทธอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกันทำกิจกรรมบ้านแสงสว่างโดยมีพระอาจารย์จากธุดงคสถานล้านนามาแนะนำโครงการบ้านแสงสว่างการปฏิบัติ 7 กิจวัตรความดีที่ทุกคนต้องร่วมกันทำในโครงการนี้เพื่อพัฒนานิสัยให้เป็นทั้งเด็กเก่งและดีจากนั้นพระอาจารย์ได้นำนักศึกษาทุกคนสวดมนต์ทำวัดเย็นและสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีก่อนที่พระอาจารย์จะได้แนะนำวิธีการฝึกสมาธิอย่างง่ายๆด้วยการนึกถึงดวงแก้วที่ศูนย์กลางกายอย่างเบาๆสบายๆซึ่งนักศึกษาทุกคนก็ทำได้โดยง่ายด้วยใจที่หยุดนิ่งจากนั้นนักศึกษายังได้ปฏิบัติกิจวัตรความดี 7 ประการอย่างต่อเนื่องคือการสวดมนต์ก่อนนอนนั่งสมาธิอย่างน้อย 15 นาทีทำความสะอาดจัดระเบียบที่อยู่อาศัยพูดจาไพเราะบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมและมาสวดมนต์นั่งสมาธิในชั่วโมงสุขจริงหนอร่วมกันเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและได้สั่งสมบุญร่วมกันในศูนย์พัฒนายุวสตรีแกนนำชาวพุทธแห่งนี้เพื่อพร้อมที่จะไปเป็นแสงสว่างให้กับครอบครัวที่บ้านและเพื่อนบ้านต่อไปค่ะ สถาบันธรรมชัยได้จัดประกวดสุนทรพจน์ระดับโลกรอบชิงชนะเลิศให้กับสามเณรเตรียมอุปสมบทสถาบันธรรมชัยรุ่นที่ 12 ค่ะ เมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาณห้องถ่ายทอดสด DMC สำนักสื่อ DMC วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สถาบันธรรมชัยได้จัดประกวดสุนทรพจน์ระดับโลกรอบชิงชนะเลิศ สามเณรเตรียมอุปสมบทสถาบันธรรมชัยรุ่นที่ 12 ที่เดินทางมาจากโรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ทั่วประเทศ เพื่อมาเตรียมอุปสมบทที่วัดพระธรรมกาย ซึ่งในปีพุทธศักราช 2557 นี้ มีสามเณรที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน 30 รูปสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดประกวดสุนทรพจน์ระดับโลกในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อให้สามเณรได้ฝึกฝนอบรม พัฒนาศักยภาพในการเป็นผู้นำ ศึกษาธรรมะทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ
ที่มีส่วนสำคัญยิ่ง ที่จะสร้าง
ควบคู่กับการเรียนพระบาลีตลอดจนศึกษาวัฒนธรรมองค์กร
บุญกฐินธรรมชัย
ตอกย้ำเป้าหมายและมโนปณิธานในการสร้างบารมีเป็นทีม และสร้างความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อให้เหมาะสมที่จะเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมและศรัทธาสาธุชน พร้อมที่จะขยายงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายออกไปทั่วโลก และผลการประกวดสุนทรพจน์ระดับโลกรอบชิงชนะเลิศ โดยรางวัลที่ 1 ได้แก่สามเณรสุพนัทเนตรศิลป์ รางวัลที่ 2 สามเณรอนันตพงศ์ปากบ้านและรางวัลที่ 3 สามเณรอภิวัฒน์ขันทอง ซึ่งทั้ง 3 รางวัลเป็นสามเณรที่มาจากโรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านนะ การที่เราจะพูดได้ดีนั้น เราไม่จำเป็นต้องฝึกหรือว่าศึกษาก็ได้ เพราะว่า เราก็ได้พูดกันเป็นประจำอยู่ทุกวันอยู่แล้ว จากแต่ก่อนที่ เราจะพูด โดยที่ไม่ค่อยได้ไตร่ตรองมากนัก แต่พอมาได้ศึกษาแล้ว ทำให้ความคิดเราเป็นระบบ และได้ศึกษา ก็ทำให้เราพัฒนายิ่งขึ้นไป ก็ในครั้งนี้ได้มา พูดกล่าวสุนทรพจน์ ซึ่งเป็นการพูดขั้นสูงสุดนั้น ที่ได้รับรางวัลมาก็ เป็นความ ปิติภาคภูมิใจ และก็จะไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้จะตั้งใจฝึกฝนการพูดต่อไปเรื่อยๆ เพื่อเผยแผ่ ขยายพระพุทธศาสนาให้กว้างไกลต่อไป
ศูนย์ปฏิบัติธรรมอนุบาลเกสรได้จัดปฏิบัติธรรมใจใสและพิธีกราบเท้าคุณแม่เนื่องในเทศกาลวันแม่แห่งชาติที่ผ่านมาค่ะ เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาณศูนย์ปฏิบัติธรรมอนุบาลเกสรหมู่บ้านปิ่นเจริญ 3 สงประภา เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร ได้จัดปฏิบัติธรรมใจใสและพิธีกราบเท้าแม่เนื่องในเทศกาลวันแม่แห่งชาติโดยภายในงานพระอาจารย์ได้นำสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็นนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมให้ใจใสในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเข้าถึงธรรมโดยพระอาจารย์ได้เทศสอนเกี่ยวกับพระคุณแม่และความรักของแม่ที่มีต่อลูกรวมทั้งเปิดสื่อต่างๆซึ่งสร้างความประทับใจในพระคุณของคุณแม่เป็นอย่างยิ่งจากนั้นเป็นพิธีกราบเท้าคุณแม่ซึ่งในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้นำสาธุชนกล่าวคำขอขมาต่อแม่ก่อนที่ลูกๆจะได้พร้อมใจกันกราบเท้าคุณแม่และติดเข็มกลัดดอกมะลิให้กับคุณแม่ ซึ่งแม่ลูกหลายคู่ต่างก็ซาบซึ้งในความรักและความผูกพันซึ่งกันและกันจนทำให้กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่บรรยากาศอบอวลไปด้วยความปลื้มปิติและความซาบซึ้งใจในความรักและความอบอุ่นของแม่และลูกค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะไปรับชมกิจกรรมงานบุญของพี่น้องชาวพุทธในต่างประเทศนะคะซึ่งได้ส่งภาพมาให้เราได้อนุโมทนาบุญกันอย่างต่อเนื่องวันนี้มีภาพกิจกรรมของวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลได้จัดพิธีเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะส่วนที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสได้จัดพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วติดตามได้ใน World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายเซีแอตเทิลได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นใจใสๆ โดยพระครูภาวนาวิเทศประธานสงฆ์นำปฏิบัติธรรม จากนั้นได้ร่วมกันถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติ โดยตัวแทนเปิดกรวยและนำกล่าวคำถวายพระพรคือกัลยาณมิตรอำนิตตันสมบูรณ์ ต่อมาจึงเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสมพิษมอริสและกัลยาณมิตรถนอมศรีเดวิสนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยมีกัลยาณมิตรสมพิษมอริสและกัลยาณมิตรอำนิตตันสมบูรณ์ ประธานเอกเป็นผู้นำกล่าวคำถวายประทีป จากนั้นเป็นพิธีสวดพระอภิธรรมและอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่พัฒสมพร มารดาของดร.ธาดาสมพร หลังจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมคุณยาย ด้วยการทำความสะอาดอาคารสถานที่และบริเวณโดยรอบ เพื่อเตรียมรองรับงานบุญในวันทอดผ้าป่าฉลองครบรอบ 16 ปี วัดพระธรรมกายเซีแอตเทิลในวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ด้านวัดพระธรรมกายเท็กซัสได้จัดพิธีอุทิศส่วนกุศล ภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศ ได้นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนั่งสมาธิ เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรอุดมน้อยมณี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่พระอาจารย์ ภาคบ่ายเป็นพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรแอร์สุริวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันแม่ โดยลูกๆได้พร้อมใจกันมอบดอกไม้และกราบขอพรคุณแม่ บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและสร้างความประทับใจให้แก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกกิจกรรมงานบุญของพี่น้องชาวพุทธในต่างประเทศนะคะ มาถึงข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจในช่วงนี้กันบ้างค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญในจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ร่วมพิธีตักบาตรในวันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 โดยจะมีพิธีตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ 10,000 รูป ณ ถนนนิพัฒน์อุทิศ 3 ใจกลางนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะโดยข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการตักบาตรจะนำไปน้อมถวายคณะสงฆ์ 323 วัดใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ พิธีตักบาตรจะเริ่มขึ้นในเวลา 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087-591-3335 ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ศาลาธรรมชัย เพื่อใช้ในการประกอบศาสนกิจของพระภิกษุสามเณรและสาธุชนทั่วไป ตลอดจนเพื่อรองรับงานพระพุทธศาสนาในอนาคตค่ะ โดยพิธีทอดผ้าป่าจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 นี้ ณ ศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0835407246 ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงของพระพุทธศาสนาและกัลยาณมิตรที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามอ่านข่าวย้อนหลังได้ค่ะ ทางแฟนเพจสำนักข่าว DMC News และส่งข่าวเพื่อการนำเสนอทาง DMC News ได้ค่ะ ที่ tvdmcnews@gmail.com วันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมทั่วโลกไปก่อน สวัสดีค่ะ
อาตมาก็เห็นว่าทางวัดพระธรรมกายนี้ได้ ต่อสู้และได้เป็นผู้นำเรื่องการรณรงค์จัดการศึกษาแผนกบาลีมาอย่างเข้มแข็งรวมทั้งโยมผู้มีศรัทธาก็มีจำนวนมากสามารถจัดการศึกษาและสนับสนุนการศึกษาได้ อย่างเป็นจริงเป็นจังอาตมาก็จึงชื่นชมอนุโมทนาและก็ขอ นิมนต์พระคุณเจ้าพระภิกษุสามเณรที่ยังมีสติปัญญาอยู่ในวัยศึกษาเรียนรู้ตั้งจิตที่จะศึกษาบาลีกันให้มันจริงจังช่วยกันรักษา พระสัทธรรมแห่งองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ยืนยาวเกิดประโยชน์เกื้อกูลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสืบไป
คือครูผู้ใหญ่เนี่ยไม่อยากให้มนุษย์ตายฟรีและอยู่กันไปวันๆอยู่กันไปอย่างนั้นๆไม่อยากให้มนุษย์มีชีวิตอยู่บนความทุกข์ทรมาน แม้เราไม่อาจจะเลี่ยงปัญหาเรื่องแรงกดดัน ซึ่งสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างนี้ก็ตาม แต่เราสามารถ หาแหล่งที่พักพิงของใจได้ ภายในตัว โดยวิธีที่ง่ายตรงรัดประหยัดสุดและประโยชน์สูง คือการทำสมาธิ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ย
ขอเชิญผู้มีบุญทุกเพศ ทุกวัย ทุกเชื้อชาติ ศาสนา มาทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตและโลกของเรา ด้วยการเข้าร่วมโครงการ สร้างโลกสดใสด้วยสันติสุขภายใน 24 น.
โครงการที่เปิดโอกาสให้คนนับล้านคนทั่วโลกได้มาทำสมาธิเชื่อมต่อกันตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่ว่างเว้นแม้แต่วินาทีเดียว แต่ละคนจะต้องนั่งสมาธิทุกวันอย่างน้อยวันละ1 ชั่วโมง สามารถเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมกับตนเองได้ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในล้านคนประวัติศาสตร์ เพื่อสร้างโลกสดใสด้วยสันติสุขภายใน 24 น.
ครูแม่ใหญ่ยังยืนยันว่า สันติภาพของโลกต้องเกิดจากสันติสุขภายในของมวลมนุษยชาติ ถ้ามนุษย์ทุกคนในโลกได้เข้าถึงตรงนี้ได้ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้
สมัครออนไลน์ได้ที่ www.dmc.tv/072 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000